เอาละเด้อพี่น้องเอ๋ย ย้อมผมแล้วบัดทีนี้ ปีใหม่ก็สิเฮ็ดใหม่ตั๊วเนาะ ก็สิย้อมใหม่ตั๊ว จากที่ขาวเบิดหัวแล้วเพิ่นว่า บ่ได้ไปย้อมนำหน้าเต็มอาญะคือในข่าวเด้อ <laughs> ดำปื้อๆ แม่ใหญ่นั่น 80 บ่ 80 กว่าปี ในข่าว อันนี้ 70 ก็สิคือกัน ดำปื้อๆ เบิดหน้า ปีใหม่ก็เปลี่ยนร่างใหม่แล้วบัดนี้ หัวผมขาวๆ ก็สิกลายเป็นผมดำเบิดแล้วบัดปีใหม่ อยู่ได้จักเดือนแล้วนี่ สีผมนี่ว่า 7 มื้อก็หลุดติ 60 บ่ หรือ 30 กว่าบาท
แขนก็ดำ
ดำไปเบิด
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนร่างใหม่ โอ้ย เก่งที่สุด อย่ามาถ่ายเอาเด้อาจารย์
ถ่ายตัวจังตลก ตลกอยู่เนาะ แค่นี้เด้อพี่น้อง